สวัสดีครับ ผมปอน Landscape Designer จากบริษัทจินดาการ์เด้น วันนี้เราจะพามาชมสวนสไตล์หวานๆที่น่าจะถูกใจใครหลายๆคนครับ เดี๋ยวเชิญรับชมกันได้เลยครับ ครับ ก็เริ่มจากโซนแรกจะมีต้น olive ที่อยู่ตรงกับทางเข้าบ้านนะครับ ซึ่งตัวต้น olive เนี่ยก็จะเสริมให้บ้านดูดูมีมิติมากขึ้น โดยที่เราเราก็ได้ทำการเหมือนก่อกระบะเสริมความเด่นให้เขา แล้วก็มีตัวผิวผิวเป็นผิวแบบว่าเป็น texture ผิวพ่นทรายที่ทำเป็นลายอิฐเนี่ยครับ โดยที่คอนเซปต์หลักของงานเนี่ยผมจะเป็นคอนเซปต์ก็คือ The Curve of a Beautiful Life ซึ่งเราใช้เส้นโค้งในการออกแบบในการเชื่อมต่อพื้นที่เข้าหากัน โดยโดยที่มีตัวพวกบริบทเดิมอย่างเช่นตัวอาคารเรือนกระจกตัวต้นไม้หรือว่าตัวพื้นที่ที่ลูกค้าใช้อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับเราเส้นโค้งต่างๆในการเชื่อม ผมจะเคลียร์เป็น circulation ตัว circulation กับตัวฟังก์ชันต่างๆเนี่ยให้เคลียร์ให้อยู่ชิดกับริมบ้านหรือริมรั้วเลย โดยที่เราจะเหลือเป็นพื้นที่ที่เป็นหญ้าเนี่ยครับ ให้เยอะที่สุด เพื่อลูกค้าใช้งานหญ้าพื้นที่สีเขียวเข้ามาด้วยหลักๆเลยผมผมจะแบ่งเป็น เหมือน setting area หลายๆโซนหน่อยเพื่อให้เหมือนบรรยากาศของลูกค้าอะไรเงี้ยครับได้นั่งได้แบบอย่างหลากหลาย ซึ่ง มุมแรกก็คือมุมที่เป็น fixed bench อยู่ด้านหน้าบ้าน ซึ่งมุมเนี้ยจะติดกับทางแปลงกุหลาบของลูกค้าเดิม มีตัวกุหลาบเนี่ยลูกค้าจะได้เป็นแบบว่านั่งอยู่กับในมุมโปรดของเขา ตัว texture ที่เลือกใช้อ่ะจะเป็นการ coating แบบว่าเป็นผิวพ่นทราย ซึ่งจะเราสามารถเลือกสีได้ว่าสีอะไรก็ได้ตามตามท้องตลาดเลย มันจะให้อารมณ์ที่เหมือนกับว่า ไม่เยอะเกินไปไม่น้อยเกินไป มันจะเล่นกับ shading ของตัวแสงได้ดีอะไรเงี้ยครับ เรื่องของ detail ตัวกระบะเนี่ยที่เรา ที่เราทำก็คือเราจะใช้การลบมุมลบลบโค้งเพื่อให้ตัวกระบะเนี่ยดูนุ่มนวลและเข้ากับเส้นโค้งมาก แล้วก็วัสดุที่เป็นใช้ top เนี่ยเป็นพวกเป็นไม้เทียม ไม้เทียมคล้ายๆ กับตัวที่เป็นชิงช้าด้วยครับ แล้วก็เราจะมีการซ่อนเหมือนเป็นซ่อนไฟแล้วก็เพิ่ม depth ให้ตัว ตัวกระบะเนี่ยดูมีดูลอยตัวขึ้นมานิดนึง ตัว planter ครับจากด้านหน้าจะดูกว้าง แต่ว่าเหมือนเราเราเราทำการ เว้าโค้งเข้าไปเพื่อเหมือนคำนึงถึงเรื่องการ service ตัวตัวต้นไม้ด้วย คือถ้าพื้นที่ที่กว้างเขากว้างเกินไปอย่างเงี้ยเราจะเข้าไปดูในกลางของตัว planter ได้ยากนะครับแล้วก็จะ หรือตำแหน่งนี้เราสามารถอยู่เอื้อมไปถึงตัวกลางกระบะได้ง่ายๆครับ ตัวพวกเลือก ชนิดพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยเราจะไม่ได้เป็นดอกกุหลาบล้วนเลยครับเราจะมีแบบว่าการประดับพวกสนมังกรอยู่ริมๆเพื่อเหมือนเพิ่มระดับแนวตั้ง ให้สวนดูมี layer มากขึ้น ทางเดินหลักๆที่ใช้ภายในสวนเนี่ยเราใช้เป็นวัสดุของ carpet stone ซึ่งจะดูเหมือนเป็นเชิง English cottage ซะหน่อย แล้วก็ดูนุ่มนวลดูมีความเป็นธรรมชาติ ตัวตัวเส้นสายของดีไซน์นะครับผมเลือกใช้เป็นพวกเส้นโค้ง เพื่อให้พื้นที่เนี่ยดูนุ่มลง ครับ ก็คือโซนเนี้จะเป็นโซนที่เหมือนเป็นการรวมเส้นโค้งทั้งหมดของพื้นที่ จะเป็นโซนที่เหมือนเป็น transition ที่จะใช้รวมระหว่างโซนตรงตรงทางชิงช้าทางที่เป็นโซนนี้เราจะเหมือนกับเป็นการเปลี่ยนเปลี่ยน material ซะหน่อย เพื่อให้ลูกค้าเปลี่ยนจังหวะในการเดิน แล้วก็ใช้ในในการจุดนี้เป็นจุดเชื่อมของทุกๆโซน ครับเดี๋ยวก็จะมีไฮไลท์ก็คือตัวน้ำพุเล็กๆน่ารักตัวนี้ครับนะครับ อย่างพวกตัว ตัวการเปลี่ยนเปลี่ยนลักษณะการเดิน เช่นกันเราเดินจากพื้น carpet มา แล้วเราก็มาเปลี่ยนเป็นทางเดินทางเดินต่อแตะอะไรเงี้ยครับ ก็จะเป็นทำให้ตัวเนี้ย ได้อยู่กับสวนได้ช้าลงครับ โซนของตัวพื้นที่ multi-purpose ซึ่งก็คือจะเป็นโซนที่เราเหมือนจะทำเป็นลานลานอเนกประสงค์เพื่อให้ลูกค้าได้ทำกิจกรรมอะไรก็ได้หลากหลาย เราจะเลือกใช้เป็น pattern ของตัวปู ปูเหมือนปูแผ่นศิลา เป็นปูก้างปลาเพื่อเพิ่มความเรียบง่ายของตัวพื้นที่เนี้ยให้ดูหวือหวามากขึ้น โดยที่จุดจุด focal point ของของตัวเนี้ยจะเป็นตัวโครงเหล็กโครงเหล็กด้านหลังที่เป็นเหมือนซุ้มไม้เลื้อยของต้นกุหลาบแล้วก็จะมีตัวกันเกาะกระบะขึ้นมาเพื่อเสริมเขาให้ให้ตัวนี้เด่นขึ้นหน่อยครับเหมือนเป็น background ให้กับทางโซนโซนนี้ทั้งโซน พันไม้ที่เลือกใช้บริเวณเนี้ยด้วยความที่เขาเป็นพื้นที่ร่มนะครับ แล้วเราอยากจะมาปรับให้เป็นคล้ายๆกับสวนอังกฤษอะไรเงี้ยพันไม้ที่เลือกใช้ส่วนใหญ่จะเป็นพวกไม้ใบไม้ใบสีต่างๆ หรือเรา เราเลือกใช้ไม้ดอกไม่ได้เงี้ยเราก็เลือกใช้ texture ที่ต่างกันของใบ เช่นใบใบที่ใหญ่หน่อยมาอยู่คู่กับใบที่เป็นใบละเอียด รวมถึงพวกใบเส้นพุ่งๆขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ คือจัดให้เป็นแบบว่าเหมือนสไตล์อังกฤษ แต่ว่าเป็นอยู่ในพื้นที่ร่มครับผม
ก็คือเริ่มจากเราเป็นทาสกุหลาบก่อนนะคะ เริ่มจากว่าซื้อกุหลาบมาปลูก แล้วก็เริ่มปลูกได้เก่งขึ้น เริ่มมีดอก เริ่มเอ่อมีกิ่งกระโดงแตกออกมาอะไรแบบเนี้ยค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าเออเราจะเราจะสามารถปลูกกุหลาบได้สำเร็จแล้ว เราก็เลยอยากมีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งให้กับเขา ก่อนหน้านี้ก็คือเราก็วางไปตามที่ต่างๆที่มันว่างอยู่ในสวนแบบเนี้ยค่ะ ซึ่งก็จะทำให้ดูแลยากคือกระจัดกระจาย ทีเนี้ยก็เลยก็เลยทำให้เราอ่ะอยากจะมีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งให้กับเขา แล้วก็ให้อยู่รวมกันเป็นกลุ่มจะได้เอ่อเวลาเขาออกดอกเนี่ยก็จะได้สวยงาม ค่ะ
จริงๆแล้วเราเราใช้เวลาในการหา คนที่คนที่จะตอบโจทย์เราหลายหลายวิธี ไม่ว่าจะ search ในอินเทอร์เน็ตดูจาก Facebook และสุดท้ายจริงๆแล้วที่ที่เราเช็คดูเนี่ยเราไม่ได้เช็คแค่จินดาการ์เด้นเจ้าเดียวเราเช็คหลายๆเจ้าดูครับตั้งแต่เจ้าที่เป็น high-end medium หรือเจ้าทั่วๆไปนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยเรา เรามาถูกใจจินดาการ์เด้นตรงที่เราโทรคุย จริงๆเราโทรคุยกับทุกรายนะครับ จินดาการ์เด้นตอบโจทย์ในหลาย ๆ โจทย์ที่เราวางวาง criteria เอาไว้อย่างเช่น ต้องไม่สับต่อ คือมีคนทำงานเองครบหมดไม่ว่าจะเป็นงานที่เป็น landscape หรืองานที่เป็น งานที่เป็นพวกงานโยธาทั้งหลายนะครับ ซึ่งจินดาเองมีมีทีมงาน ของทีมงานเอง ดังนั้นเราก็เลยคิดว่าเออน่าจะตอบโจทย์เราได้ เราก็เลยเลือกจินดาในการทำงานนะครับ
ตัวอาคารที่แข็งถ้าได้ประกอบกับเส้นโค้งของสวนได้อย่างลงตัว จะทำให้ตัวอาคารเนี่ยดูมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นครับ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานของทางจินดาการ์เด้นในทุกช่องทางด้วยนะครับ ขอบคุณครับ